จงเรียงลำดับจุดบนร่างกายของเพศชายที่ถูกสัมผัสจะกระตุ้นให้เกิดอารมณ์ทางเพศจากน้อยไปหามาก เนี่ยลองจับอยู่ลองจับอยู่
ผมจักรจีอะ
เนี่ยยังไงยังไงหน้าอกก็ขวาสุด เสียว
แล้วริมฝีปาก
เฮ้ยกูว่าแม่งใช้ได้
ได้
ว่า
ได้มันได้
ปากแม่งใช้ได้
มันได้
ตะกี้เคิร์มเลย สองจุดสอง เทพลีลาชอบไปเล่นกับคนที่ใช่ ราคาพิเศษครับต้อนรับเดือนแห่งความรักการ์ดเสริมหมวดจีบเธอนะครับลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอร์ดเกมและการ์ดเสริมหมวดอื่นๆก็ราคาพิเศษเช่นเดียวกันนะครับราคาโปรโมชั่นทั้งหมดนี้จะมีวันนี้เป็นวันสุดท้ายครับแต่เพื่อต้อนรับเดือนแห่งความรักนะครับการ์ดเสริมหมวดจีบเธอเนี่ยจะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนไปถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับโค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับอย่าลืมช็อปเพื่อไปเล่นกับคนที่ใช่ครับ
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
สวัสดีครับนี่คือรายการลำดับจับโกง รายการที่มีหนึ่งคนโกงและสามคนจับในการเรียงลำดับครับผมนี่ โอเค วันนี้ก็แนะนำตัวละครก่อนนะครับ
ครับผม
คุณสมัครครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผม
สวัสดีครับ
แล้วก็ป๋านะครับ
สวัสดีครับครับ
พี่ห้องมีอะไรจะฝากก่อนไหมคะก่อนไปเล่นเกม
ฝากก็ได้ผมผมอยากจะฝากช่องผมนะครับ
ครับ
ว่ากลับการแล้วครับช่วยไปดูหน่อยนะครับ
ครับ
เออก็ตอนนี้ก็ทำรายการอย่างจริงจังแล้วครับมีรายการชื่อขยี้ปุ่นนะครับ
จริงจังหลายรอบแล้วนะอันอันนี้จริงจังจริงหรือยัง
จริงจังจริง
อันนี้จริงจังจริง
จริงจังจริง
ใครแล้วจริงจังเฉย
จริงจัง
อ่ะ
จริงจังจริง
เชิญเชิญ
รายการขยี้ปุ่นนี่เป็นรายการที่เออจริงๆเราทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเอง <laughs> ก็คือเราชอบเรื่องญี่ปุ่นอยู่แล้วเราชอบเราชอบเรื่องวัฒนธรรมเรื่องศิลปะต่างๆอะไรเงี้ยแล้วพอดีเจอพี่ใหญ่ที่เป็นเจ้าของร้าน antique ที่ River City ก็เลยคุยนั่งคุยกันเยอะแล้วพี่ใหญ่ก็คือเป็นคนไทยที่ไปอยู่ญี่ปุ่นอายุสิบเก้าแล้วตอนนี้อายุหกสิบแล้วแล้วล่าสุดก็คือไปเที่ยวเกียวโตมาด้วยกันแล้วก็น่าจะมีคอนเทนต์เร็วๆนี้ก็ติดตามด้วยนะครับช่องเต้ครับ
YouTube นะครับไปกด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผมวันนี้เราจะบอกบอกตีมกันเลยไหมวันนี้
บอกธีมเลย
วันนี้จะมาไอตีมที่ผมไม่ถนัดเลยแต่ว่าเติ๊ดถนัดมากครับ Sex Education ครับ
ถูกต้องครับอันนี้ผมยอมรับเลยว่าผมค่อนข้างถนัดผมถนัด Sex Education ส่วนพี่ฮ่องเต้ถนัด Sex เฉยๆ
กลับมาเข้ากู
ล้วนๆเลย
ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องมีอะไรเรียงลำดับกันเรื่อง Sex Education ลองเกณฑ์ทดสอบได้ไหม
ผมว่าราคาปะราคา
เดี๋ยวเดี๋ยวราคาอะไร
sex toy sex toy
อาจจะเรียกว่าเป็น sex ed ก็ได้หรือว่าหรือว่า
ว่าเรื่องขนาด
ขนาด
ความยาวความกว้างนะ
จากสถิติของแต่ละประเทศ
อะไรแบบนี้
อะไรแบบนี้
หรือเปอร์เซ็นต์พี่
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์แบบการเขาเรียกอะไรนะการ
คุมกำเนิด
คุมกำเนิดเปอร์เซ็นต์คุมกำเนิด
กำเนิดอ๋อ
หรือวิธีคุมกำเนิดอันไหนเกิดก่อนอันไหนเกิดหลัง
เป็นประวัติศาสตร์
อะไรแบบนี้
อ่ะกูว่าเดากันเยอะแล้วไปดูกติกาเลยครับ
นี่โอ้โห
เชี่ยหมากไม่พูดเลยเลย มาพูดก่อนก่อนคัด
ไปดูกติกากันเลย
กติกาลำดับจับโกงแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองทีมคือคนปกติและคนโกงคนปกติจะต้องช่วยกันเรียงลำดับคำตอบเป็นคำตอบเดียวในแต่ละข้อให้ถูกต้องคนปกติจะต้องเรียงให้ถูกทั้งหมดจึงจะได้คนละสองคะแนนคนโกงจะได้รู้คำตอบทั้งหมดในแต่ละข้อก่อนและต้องพยายามปั่นหัวคนปกติให้เรียงผิดให้ได้หากคนปกติเรียงผิดทั้งหมดคนโกงจะได้สองคะแนนถ้าคนปกติเรียงถูกเพียงสองตำแหน่งคนปกติและคนโกงจะได้คนละหนึ่งคะแนนเมื่อหมดเวลาจะมีการโหวตเพื่อตามหาคนโกงในแต่ละข้อถ้าคนปกติชี้ถูกคนปกติจะได้คะแนนเพิ่มคนละหนึ่งคะแนนแต่หากคนปกติตามหาคนโกงไม่เจอคนโกงจะได้รับอีกหนึ่งคะแนนพร้อมแล้วไปดูกันเลย ก็
โอเครู้โรทุกคนนะคะทุกคนหลับตาก่อนค่ะหลับตาต่อไปนะคะคนโกงค่ะขอให้คนโกงลืมตามาดูคำตอบค่ะ
คน
คนโกง นานไปสงสัยจะไม่ถนัดเว้ย
โอเคคนโกงดูคำตอบเรียบร้อยนะคะทุกคนเริ่มลืมตาขึ้นมาภายในหนึ่งภายในสามสองหนึ่งลืมตาค่ะ
ภายในหึ่ง ลืมตาภายในหึ่งนี่
ติดล้อนะคะ ข้อแรกนะคะจงเรียงลำดับการเผาผลาญแคลอรี่นะคะระหว่างการมีเพศสัมพันธ์จาก sex position นะคะในเวลาห้านาที
ถ้าทำต่อเนื่องท่านี้
ห้านาที
ห้านาที
เผาผลาญแคลอรี่
ซึ่งบอกเพิ่มเติมว่าจำนวนแคลอรี่ที่ถูกเผาผลาญนะมันอาจจะไม่ได้เท่ากันทุกคนอันนี้คือประมาณละกันนะคะโอเคสาม สอง หนึ่งจับเวลาค่ะ
โลตัสผมว่าน้อยสุด
โลโลตัสน้อยโลตัสอาจจะน้อยสุดจริงๆใช่แต่เราว่า cowgirl เนี่ย
เยอะ
เยอะ
เยอะนะ spooning อาจจะน้อยสุด
อ๋อถ้ามันถ้ามันแนวนอนก็อาจจะใช่
เรียงลงมาโลตัสเป็นไง
โลตัสก็อยู่ข้างๆแมคโคร
แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้างครับห้าง
ไปทำอะไร แล้วก็มา dog แล้วก็บาง
โอ้ยเราแต่ว่า doggy กับ cowgirl เนี่ยมีความถี่กันอยู่นะ
Cowgirl นี่เราก็ต้องนัดคนอยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่ เป็นอะไร
ใช่ไหมผมไม่
มันกระเทือนเหรอ
ผมไม่ถนัดมาคุยเรื่องแบบ sex position
ไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจนะ
ไม่ค่อยสบายใจ
cowgirl cowgirl
ให้หมักออกเสียงมากดีกว่าเพราะเห็นไม่พูดเลยหมักคิดว่าไงครับในประเด็นนี้
ผมมองนะแล้วผมฟันแบบขาดขาดไปเลยนะครับผมผมให้เลย
มึงเป็นคนโกง
ใช่ว่า
อ่ะมึงลองพูดก่อนอ่ะไหนมาก่อน
ผมมองเลยนะครับผมว่า spooning น้อยสุด
ทำไมถึงคิดว่า spooning น้อยสุด
เพราะว่าคือถ้าเกิดมองจากมุม top ใช่ไหมอันนี้คือเขาไม่ได้ออกแรงอะไรมากเขานอนอยู่ข้างบนมันไม่ได้เกิดแบบว่าแรง G อะไรแบบแรงขนาดนั้นเพราะฉะนั้น spooning ก่อนนะครับผม spooning doggy cowgirl และโลตัสครับ
เห็นต่างนะ
จริงๆเชื่อผม
Spooning โลตัสนะพี่เห็นเหมือนผมไหม
เชื่อผม
lotus dog แล้วก็ไป cow
กูว่า spooning อ่ะดูเหมือนจะใช้ energy น้อยนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ถนัดเว้ย
โลตัสเนี่ย ลองนึกดูโลตัสไม่มีการเกร็งหน้าท้อง
อ่ะถูก
ถึงจะมี support จากคู่เราเออแต่มันมันแบบนี่ core body นะ
ลองสลับสักตำแหน่งหนึ่งไหมคะ
เอา
อันไหนน้อยสุดอย่างนี้
Spoon spoon
spooning น้อยสุดครับ
นอนสบายๆ
ใช่ครับเอาโลตัสสลับกับ cowgirl ไปเลยครับ
เหรอ เฮ้ยมันจะเยอะสุดเลยเหรอพี่
ผมไม่
ไม่น่านะผมว่า doggy จะเยอะกว่านะ
คือเยอะแต่ไม่น่าถึงเยอะสุดแต่ว่า doggy เหนื่อยนะ
เออ
น้องๆครับน้องๆต้องฟังพี่สิครับ
พี่มีประสบการณ์ยังไงบ้างครับลองเล่าให้ฟังสักนิดนึงครับผม
พี่อ่านมา
อ๋อเอามาจากเล่มไหนเขาว่าไงบ้างฮะ
ครับเขาบอกว่า spooning เนี่ยคือน้อยสุดแล้วส่วนโลตัสเนี่ยคือเยอะสุดแล้วครับ
เหรอ
จริงครับ
ดูยังไงก็โกง
<laughs> ไม่โกงผมไม่โกง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้าวตัดสินใจแล้วยังไง
Spooning อันแรกนะครับ
spooning อ่าดูเรื่องนั่นแน่
อ่าโหวตโหวตที่สองเอาไหม
เอา
อ่ะใครโหวต doggy ยกมือครับ
เข้ามาจัง
ผมโหวต doggy ครับลองนึกนะนึกว่าท่า cowgirl นี้มันจะคล้ายกับการเอ็กซ์ไซส์อยู่ในฟิตเนสท่าหนึ่ง
ไอ้ที่
ลูกบอล
เออ
อ๋อ
เออเออ
อ๋ออ๋อ
เออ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 ว่ะ
ครับ
ส่วน doggy เนี่ยลองนึกถึงการเล่นฮูลาฮูป
อ๋อมันแค่แบบ
อ่า
ใช่ใช่
ทุกคนโอเคไหมคะ
อืม
ขอสลับ cowgirl doggy ได้ไหม
อุ้ยทำไมอ่ะ
โหวตต้องโหวตกัน
อ่าต้องโหวตต้องโหวต
อ่ะผมว่าผมว่าใครใครอยากสลับ cowgirl กับ doggy บ้าง
เอาโหวตใครคิดว่าจะสลับ
เอาหมดเลยครับ
cowgirl doggy นะครับยกมือครับ
เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ
ว่าก็คือไม่ได้
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้
ปามีอะไรฮะ
ผมก็คิดว่าโลตัสไม่ไม่น่าจะเสียแคลอรี่มากที่สุด
แล้วคุณคิดว่าอยากสลับอะไรครับ
ผมรู้สึกว่า cowgirl เยอะกว่า
อ่าใครอยากสลับโลตัส cowgirl ยกมือครับ
มึงทำเหมือนกูเมื่อกี้นะ
ตัวเองยังไม่ยกเลยอ่ะตัวเองยัง
ไม่ยังไม่ยกเลย
เมื่อกี้สิ
ไม่ยกเลยอ่ะ
เออ
เอาก็แปลว่าทุกคนเห็นด้วยแบบนี้เหรอนี่
อ่ะใช่ไหม
อยากเปิดอันที่มั่นใจที่สุดก่อนไหม
อ่า spooning ถ้า
Spooning
ผิดกูว่าผิดตลกตลก
เปิดมากระจก
ลำลำดับที่หนึ่งที่เผาผลาญแคลอรี่น้อยที่สุดนะคะเป็น
เลย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้ โหเจ็ดแคลอรี่คนขี้เกียจเลย
cowgirl
หนอนก็ดื่ม cowgirl เจ็ดเองเหรอวะน้อยมากเลยเนาะ
อ๋อ แต่ cowgirl สามารถแบบเอามือโน้มมาข้างหน้าได้ไงไม่ใช่ว่าให้ขาแล้วน้ำหนักอย่างเดียว
อ่าอ่าอ่า
อ่าฮะ
ต่อไปอันไหนดีคะหรือพร้อมกันหมดเลย
พร้อมหมดเลย
ไปเลยไปเลย
ครับ
ไปเลย
เสียใจไปแล้วครับ
พร้อมหมดเลยนะคะ
ไปละ
ลำดับที่สอง สามและสี่เป็นตามนี้ค่ะ
โอ้โหผิดกระจาย
โอ้โห
โหไม่มีอะไรถูกเลย
อือหือ
ต่อมาเราจะหาตัวคนโกงนะคะ
ครับ
เดี๋ยวคิดว่าใครเป็นคนโกงที่คอยปั่นหัวทุกคนนะคะ ชี้คนนั้นภายในสาม สอง หนึ่งชี้เลย
นี่
ไอ้หมากไอ้หมาก
อันนี้แน่นอน พี่เติ๊ดแน่นอน
ตอนแรกคิดว่ามึงอยู่แล้ว
ผมว่าพี่หมักแต่แรก
ผมว่าพี่เติ๊ดครับ
มันชัดอยู่แล้วนะ
ผลโหวตเท่ากันค่ะสองสอง
มันชัดอยู่แล้วนะพี่ห้อง
พี่ห้องพี่เติ๊ดแน่นอนครับ
ไอเดียนี้มันเกิดจากมันนะครับ
แต่ว่าถ้าผิดทุกคนสามารถแก้ได้ไงมาเลย
เออแต่เติ๊ดมันดูแบบมั่นใจผิดปกติ
ใช่ไหมพี่อืม
แต่กูวิเคราะห์นะกูจะมั่นใจทุกข้อไม่ว่ามันจะเป็น
อืม
ก็จริงก็จริง
แฟกต์หรือไม่กูจะมั่นใจตลอดมั่นใจไปก่อน
กูเลือกมึงกูเลือกมึงคนโกง
กูรู้มึงไอ้คนโกงกูรู้อยู่แล้วกูรู้แต่ต้นแล้ว
เออ
ไม่มีไม่มี
พี่แหละคนโกง
ถ้างั้นเฉลยตามนี้ก็คือถ้าสมมติว่าพี่สมัครเป็นคนโกงจริงๆคนที่ชี้ถูกก็คือได้คะแนน
โอเค
อ๋อ
โอเคใครอยากจะเปิดเผยตัวตนก่อนไหมคะ
เปิดเลยมึงอ่ะ
หนึ่งสอง จ๊ะเอ
นั่นไง
๋
จะเอ๋ คนโกงตัวไม่ดีคนไม่ดีนะ
ใช้เวลานานนิดนึง
เย่ผมเชื่อตัวคุณนะ
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
คุณจะดูเป็นคนโกงเสมอแต่ว่าผมก็เชื่อตัวคุณ
เก่งมากครับเก่งมาก
ใช่ครับผมเป็นคน
จับทำไมวะเนี่ย
คนดีคนปกติเสมอ
ทำได้ดีมากครับ
จุงผมจ้า
จุงผมซะ
จุงซะ
อ่ะทุกคนหลับตาค่ะทุกคนหลับตาโอเคใครเป็นคนโกงในตานี้ลืมตามาดูคำตอบได้เลยค่ะโจทย์ยาวหน่อยนะคะให้เวลาเยอะหน่อย
จะ ลาเปีย
ท่าทางจะยาวจริง
เป็นซ้ำอีกแล้วอะทรงเนี้ย
ตรงนี้หมักแน่นอน
อื
มันยากอะสิ
ม
โอเคคนโกงดูคำตอบเรียบร้อยนะคะทุกคนลืมตาขึ้นมาภายในสาม สอง หนึ่งลืมตาได้เลยค่ะ
อ่านหนังสือเร็วด้วยแปลว่ามันฉลาด
ฮึบ
ข้อนี้นะคะจงเรียงลำดับค่าเฉลี่ยอัตราการป่วยด้วยโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะจากอัตราการป่วยของประชากรจำนวน
ยาวจริงด้วยสงสารหมักเลย
หนึ่งแสนราย
หนึ่งแสนรายจากน้อยไปหามากค่ะ
แผลริมอ่อนคืออะไร
เออแผลที่บอกคืออะไรครับมันเกิดได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงปะ
ข้อมูลเพิ่มเติมก็คือแผลริมอ่อนนะก็ตามชื่อเลยเป็นแผลบริเวณแบบผิวหนังอวัยวะเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบขอบ
ทั้งชายและหญิง
ทั้งชายและหญิงค่ะ
ขอบขอบ
ขอบขอบ
เออต้องขอบเปื่อยๆอ่ะ
ขอบ อ๋อขอบด้านบน
อ่า
คนเป็นน้อยไปถึงคนเป็นเยอะ
อ่าใช่ค่ะ
น้อยแผลริมอ่อนไหมเพราะไม่เคยได้ยิน
อืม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 เฮ้ย
เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
เป็นไปได้นะ
เออ
เป็นไม่ได้แม่งไม่เคยได้ยินไม่รู้จักเลย
เออ
เออไม่รู้จัก
ชอบชอบเป็นผลมึง
เพราะเราผู้หญิงก็เลยน้อยสุดเลย
เออเออน่าสนใจ
งั้นเอาตามได้ยินบ่อยปะล่ะอันที่สองก็ซิฟิลิส
ซิฟิลิสคืออะไร
หนองในนี่น่าจะเยอะ
คือโรคติดต่อทางเพศชนิดหนึ่งครับ
เป็นกามโรคจะค่อยๆทำลายภูมิไปเรื่อยๆ
ถ้าน้องหมากไม่ยอมป้องกันเนี่ยมันก็จะเกิดได้หมดเลย
อืม
ทั้งเนี่ย
ต้องล้างทำความสะอาดให้ด้วยสะอาด
ได้ครับ
เก็บเอี่ยมมาถูสบู่นะลูกนะ
ได้ครับด้วยมันได้ครับด้วย
อ่าอ่า
ได้ครับ
เราเอาแผลริมออกไปก่อนเลยแผล
อันนี้อ่อน
งั้น
อ่อน
อันแรก
แผน
อ่อน
อันแรกเลย
ครับ
ไปซ้าย
เอาอีกแล้วนะเติ๊ดเอาอีกแล้วนะ
ไปอันแรกไง
มึง set set เกมแล้วนะ
ถูกแล้ว
ไอ้คนโกง
หนองในกับหนองในเทียมต่างกันยังไง
หนองในเนี่ยคือเป็นหนองในใช่
คือหนองในจริง หนองในเทียมคือหนองในไม่จริง
แกล้งเป็น
ที่ขอบคุณพี่
ทำไมพวกมึงไม่อ่านชื่อกันเออ
ขอบคุณพี่เติ๊ดมากนะครับที่ให้ความรู้ในวันนี้
อ่าแล้วคนดูต้องตั้งสตินะอันไหนจริงอันไหนหลอกนะ
หนองในเทียมกับหนองในเฉยๆนะคะจริงๆอาการคล้ายกันค่ะแต่ว่าอาการของหนองในเทียมจะเบากว่าแล้วก็ระยะเวลาฟักตัวจะนานกว่า
แต่ได้ยิน
งั้นผมว่าเรียง
ได้ยินคำว่าเทียมบ่อยมากกว่าหนองในเฉยๆนะ
ถ้างั้นก็แปลว่าคนเป็นเยอะกว่ากันเลยครับเติ๊ด
เอาก็ตะกี้ตัดสินแผลริมอ่อนจากตรงนั้นไง
อ๋อเอาเอามาตรฐานนั้นเลย
แต่ความจริงถ้าถ้ามาตรฐานนั้นนะซิฟิลิสสอง
ครับ
ซิฟิลิสคืออะไรนะครับขออีกทีนึง
เห็นด้วยกูอีกแล้ว
<laughs> ผมก็เดาผมก็ประมาณการ
อาการของซิฟิลิสนะคะก็คือเริ่มมีแผลบริเวณอวัยวะเพศปากหรือว่าทวารหนัก
การจูบกันก็ติดซิฟิลิสได้นะครับ
แสดงว่าซิฟิลิสก็มีสิทธิ์ที่จะมากนะพี่เพราะมันติดง่ายกว่าอย่างอื่น
มาก ไม่สามก็สี่อ่ะซิฟิลิสอ่ะ
งั้นไปสี่เลยครับซิฟิลิสสี่แล้วเอาหนองในเทียมมาไว้สามแล้วก็หนองในไว้สองตามนี้ครับ
อ่า
หนองในเทียมเอาไว้สาม
ทุกคนโอเคครับจัดได้
ทำไมหนองในเทียมไว้สาม
คราวนี้มันอยู่ที่หนองในเทียมกับหนองในละ
ใช่
ว่าอันไหนมากกว่ากัน
อืมก็ด้วย
ผมมีข้อมูลก็คือเพื่อนผมเคยเป็น
ครับพี่เอ้ยว่ามา
โรคอะไร
เทียมหรือไม่เทียม
หนองในหนองในหนองในจริง
อ๋อ
คือมันเกิดมันเกิดได้ทั้งมีเพศสัมพันธ์หรือว่าการช่วยตัวเองมันเกิดจากสิ่งสิ่งสิ่งสกปรกในมือของเราก็สามารถทำให้เป็นหนองในได้
ฮะ
มันเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย
เชื้อแบคทีเรียใช่
เฮียติดคือติดเชื้อเองได้ด้วย
ติดเชื้อเองได้
ไม่ต้องร่วมเพศก็ติดได้
มันมาจากมือ
มือจากมือเรา
แล้วมือเราไปโดนอะไรมาก่อนนะนั้น
ก็แบบไปไปจับนู่นใช่
ขุดดินเล่น
จริงเหรอ
เด็กๆไปใช่
งั้นเอาหนองในไว้เบอร์สามเลยครับหนองในเทียมไว้เบอร์สอง
เอาแกไอ้นี่เอาแกตรงนี้ต้องการอย่างเงี้ย
ใครอยากสลับตามพี่สมัครคะเอาหนองในไว้สาม
พี่ อ่ะพี่เห็นด้วยมึง เอาแยะนะ ไม่ใช่เพราะกูบอกไว้ตอนแรกแล้วว่าหนองในเทียมอ่ะมันได้ยินบ่อยกว่าหนองในเฉยๆ
อ่าครับผม
confirm เลยไหม
confirm เลยครับ
confirm ครับ
confirm เลยนะคะ
ทุกคนเห็นพ้องต้องกันหมดเลยนะแบบนี้
อันนี้คนโกงคนโกงคนโกงลำบากนะ
เนี่ยมันจะชี้กูอีกแล้ว ถ้าทรงนี้ชี้กูทุกตา ถ้าทรงนี้ชี้กูทุกตา
ก็มึงชอบทำตัวแบบนี้อะเติ๊ด
กูทำแบบนี้ตลอด
มึงชอบแบบฉาฉานเกินเหตุอะไรอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ย
ดูอันที่มั่นใจที่สุดก่อนไหมล่ะ
อ่า
แผลริมอ่อนเพราะว่าเป็นโรคที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับ
กูก็ว่าเฉลยแม่งอะ
ลำดับที่หนึ่งนะคะที่น้อยที่สุดนะคะเป็นโรคนี้ค่ะ
เออ
เออ
เห็นไหมเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
เออ
เรามาดูไหม
ซิฟิลิสเลยไหม
ซิฟิลิสเพราะเราได้ยินบ่อยคนแน่เป็นเยอะ
อ่
เออ
อันสุดท้าย
า
เออเออ
เลย
ซิฟิลิสครับ
สุดท้ายนะคะ
ว้ายไอ้
เออวัดตรง
เป็นไง
โอ้ยเฉียบเฉียบ
นี้
เป็นไง
วัดตรงนี้ถ้าเกิดผิดพี่มาร์ค
อันที่สอง
เฮ้ยถ้าถูกอ่ะพี่เติ๊ดแน่นอน
เออ
อ้าวถ้าถูกเป็นกูได้ไงอ่ะ
จริงเพราะพี่เป็นคนเลี้ยงให้ถูก
ไม่กูเป็นคนเลี้ยงให้ถูก
เออผมเป็นคนเลี้ยงให้ถูก
ทุกคนฟังผม พี่เติ๊ด
เปิดเลย
เปิดพร้อมกันเลยนะคะ
สามสองหนึ่ง ไอ้หมากหน้าเสียเลย
พี่เติ๊ดแน่นอน
มึงแน่นอนกูอีกแยะ
พี่
กูเป็นคนวางแผนริมอ่อนแล้วซิฟิลิสไปนะซิฟิลิสกูเป็นคนพูดว่าได้ยินบ่อยที่สุดเลย
กูเป็นคน กูเป็นคนสลับหนองในกับหนองในเทียม
ไม่ใช่นะพี่เป็นคนบอกนะว่าซิฟิลิสอันที่สอง
ไม่ใช่เพราะกูงงน้อยไปหามากแต่ว่ากูเป็นคนบอกว่าได้ยินเยอะที่สุดมันก็ต้องอยู่เบอร์ตรงนู้นอยู่แล้ว มึงใช่ไหมรอบเนี้ย
ไม่ใช่ผม
มึงจะมาเล่นโบ้ยกูทุกครั้งไม่ได้นะ
ทำไมโกงไม่โกงตรงนี้วะ
เออเป็นซ้ำเป็นซ้อน
โหวตเลยดีกว่า
โหวตเลยนะคะ
โหวตเลยครับผมแหมมั่นใจกันขนาดนี้
โอเคคิดว่าใครเป็นคนโกงในรอบนี้นะคะชี้คนนั้นภายในสาม สอง หนึ่งชี้เลย
ฮึบ
เอาอีกแล้ว กูกับมึงนี่ยอดฮิตเลยนะ แม่งบวกกันหนักขวากูว่าคราวนี้มึง
ครั้งนี้พี่แน่นอน
มึงแน่นอน หมักแน่นอนมึงเชื่อกูมึงลองเชื่อกูสักครั้งด้วยใบหน้านี้
โอเคกูได้แล้ว
มึงลองเชื่อกูสักครั้งหน้ากูเป็นอย่างนี้ทุกรอบ
เมื่อกี้ผมลองแล้ว
เอาสรุปพี่ห้องเปลี่ยนเหรอคะ
เออเปลี่ยน
เป็นตามนี้นะคะ confirm ตามนี้
ตามใจนะจะได้แกะเลย
คนโกงหรือเปล่าคะ
ผมไม่ใช่คนโกงครับ
เมื่อกี้จะไม่แต่เมื่อกี้จะไปหัวไอ้หมากแล้วแต่พอมันมันมองตามันอะเอามันแน่นอน
เชื่อใจกู
เออเชื่อสักครั้งปั้งนี่เลย
จำไม่ได้อะมันยาวด้วยนี่กูยังไม่รู้เลยว่ามันถูกหรือผิด
เออ
ก็ว่าไม่สู้เลย
เออไม่สู้เลยไม่รู้เลยแบบเอ๊ะใช่เปล่านะ
เออแต่เกมนี้คนโกงยาก
ยากแม่งยาวแม่งยาว
ยากมาก
โอเคมาดูว่ารอบนี้จะเป็นใครนะคะทุกคนหลับตาค่ะ ขอให้คนโกงลืมตาขึ้นมาค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอ้ยตานี้ไม่กลนนะ
ตอนนี้ไม่กล
ไม่กลน
นี่ท่อนตาแรกตาที่สองกลตลอดเลยนะคนนี้
ตั้งใจอ่าน
จบแล้ว จบแล้ว
แล้วแบบว่า
โดนซ่อนจนแย่
คำถามแม่งก็ยาวอ่ะแล้วพวกนี้
มึงเงียบๆดิสมาธิไม่มีไอ้สัตว์
เอา เอามึงเข้าใจกูแล้วเหรอ ต้องวานอยู่มึงก็พูดอย่างเงี้ยต้องวานอยู่มึงก็
เฮ้ยอย่าพูดดิ เอาเอาละเอาละเอาละ
เอายังให้ลืมตายยัง
ลืมลืมอยู่แล้ว
ฮ่องเต้มึงพยายามให้มันผิดแล้วกันนะลืมตาได้ยัง
โอเคทุกคนลืมตาขึ้นมา สามสองหนึ่งลืมตาค่ะ
บอกแล้วกูบอกแล้ว
ไม่ไม่ฟังก่อนไม่ฟังก่อนกูยังอ่านจบไม่จบเลยแล้วอ่านคำว่าจุดกระตุ้นอารมณ์ทางเพศแค่นี้แล้วกูจำอะไรไม่ได้
จงเรียงลำดับจุดบนร่างกายของเพศชายที่ถูกสัมผัสจะกระตุ้นให้เกิดอารมณ์ทางเพศจากน้อยไปหามาก
เพิ่มเติมนะคะอันนี้เป็นจากงานวิจัยนะคะชื่อว่า The Erogenous Mirror Intersubjective and Multisensory Maps of Sexual Arousal in Men and Women ค่ะจาก University of London นะคะ สาม สอง หนึ่งเริ่มค่ะ
ก้นเยอะสุดครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่กูจำกูจำได้ไม่ใช่
ไม่ต้องพูดเลย
ไม่ไม่ใช่จริงไม่ใช่จริงกูจำได้ว่าอันที่สองอ่ะคำคำสั้นมากกูว่าสองคือก้น
อันนี้มาช่วยแล้วเนี่ย
อันนี้นี่กูเล่นเป็นคนปกติด้วยเอออันอันที่สองก้น
ไม่ใช่ครับก้นคือเยอะที่สุดครับ
ไม่จริง
ไม่จริงไม่จริง
นั่นคือความรู้สึกของป๋าเหรอ
ไม่ใช่
เวลาเราพูดว่าหน้าอกอ่ะ
ไม่ใช่ผมผมทำคำถามคืนครูไงแล้วผม search research ข้อมูลมาจุด G-spot ของผู้ชายเราอ่ะจริงๆแล้วจุดสวยเสียวที่สุดก็คือ
ต่อมลูกหมาก
ข้างในใช่
ต่อมลูกหมากใช่มันคือต่อมลูกหมากใช่
คือการสัมผัสอะ
ก็เราก็ต้องเอานิ้วเข้าไปสัมผัสไง
ไม่ใช่ก้นนี้เขาไม่ได้หมายถึงว่าเข้าไปข้างในเขาหมายถึงแก้มก้น
แก้มก้นเหรอ
แค่ก้นแค่สัมผัสสัมผัสสัมผัส
อ๋อ
ตูดเนี่ยตูด
มันไม่มีทางเสียวสุด
มันหนามาก มันต้องน้อยมากๆก้นอ่ะ
อ่ะถ้าถ้ากูคิดนะ
อ่า
หน้าท้อง
อ่า
ริมฝีปาก
แล้วก็อะไร ไม่ไม่ก้น
ก้นก้นริมฝีปากแล้วหน้าอก
แล้วริมฝีปากแล้วก็หน้าอกไงกูว่าเอานี้
อ่ะลองสลับตามนี้นะ
นี่กูคนโกงนะเนี่ย
สับตามเขาก่อน
เฮ้ยผมว่าหน้าท้องหน้าท้องโอเคนะ
เนี่ยลองจับอยู่มันลองจับอยู่
ผมจักรจีอ่ะ
ไม่ไอ้ป่าอยากสลับปะล่ะสลับก็ได้แล้วแต่มึง
ก้นถ้าเกิดพอพอไปข้างนอกอะผมก็รู้สึกว่าน้อย
ไม่เพราะถ้าสมัครสลับกูได้คะแนนแค่นั้นเองเพราะกูโกงไง
แล้วนี่เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอเนี่ย
อ๋อผมเล่นอย่างนี้อ่ะ ผมเล่นเกมโกหกไม่เป็นไงผมว่าตามนี้เนี่ยผมจำได้ตามนี้
ไอ้ชิป๋าโกงไม่ได้
ไอ้ป่าเหมือนคนโกงมากกว่าของเต้เนี่ย การ research นี่คือการหาแบบว่าตัวอย่างคนมาถามอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็กลุ่มตัวอย่างประมาณนี้พี่เติ๊ด
กลุ่มตัวอย่างเว้ยแต่ความจริงมันไม่ใช่ fact มันไม่ใช่ fact
อันนี้
อ่าฮะอ๋อโอเค
ลองดิลอง
เนี่ยยังไงยังไงหน้าอกก็ขวาสุด เสียว
แล้วริมฝีปาก
หนึ่งป่ามันต้องเราต้องคิดว่าคนมาจับ
มองหน้ากูด้วยไม่มองหน้ากูด้วยดิ
ปากเขาเหมือนกัน เฮ้ยกูว่าแม่งใช้ได้วะ
ได้ ล่ะ
ว่า
ได้มัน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 ได้
มันปากแม่งใช้ได้วะ ตะกี้เคิร์มเลย
ตามนี้แหละตามนี้แหละนะ
ตามนี้ผมคิดว่าตามนี้มีใครอยากเปลี่ยนเสนอมา
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ถ้าถูกหมดผมไม่บวชพี่
ทำไมอ่ะกูโหวตนะตะกี้กูโดน
ถ้า
ทำไมอ่ะ
โหวตมา
อืมพี่
ตะกี้กูโดนโหวตอ่ะ
กูกูช่วยแล้วเนี่ย
ค่ะเด็กเขาช่วยนะ
กูช่วยเต็มที่เลยนะเว้ย
เด็กเขาช่วยนะ
อันนี้กูไม่ต้องใช้มึงช่วยกูตอบงี้เลย
อุ้ยนี่นี่ตอบได้เอง
หรือเขา
ใน
เอางี้
ปั่นหรือเขาปั่นเราอยู่หรือเปล่า
ละคุณ
ได้นะดิแต่แต่
มึงมึงมึงเหมือนคนโกงมากกว่าห้องเต้งนะ
เนี่ยถ้าผิดมาคือเขาปั่นนะเราโดนเขาปั่นนะพี่นะ
โอเค confirm นะคะเปิดอันไหนก่อนดีคะ
เปิดก้นก่อนเลย
เฮ้ย
เปิดก้นก่อนเลยนะ ลำดับที่สองนะคะเป็น
ไม่เกิดเปิดกุนนะไม่ได้อย่ามึงอย่าเปิดนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย ไม่มึงไม่ต้องมึงไม่ต้อง
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ไม่แต่กูจำได้จริงมันสั้นๆตรงนี้อ่ะกูจำได้ว่าอันที่สองอ่ะคำคำสั้นมากกูว่าสองคือก้น
อันนี้มาช่วยแล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้นี่กูเล่นเป็นคนปกติด้วย
ไอ้หมากมึงดูดิ
ไม่ได้ว่ะ
กูไม่ได้จะหลอกพวกมึงเลยเว้ย
ไม่แต่แต่ทฤษฎีมันพังหมดแล้วเพราะว่าหน้าอกที่ควรจะอยู่สี่แม่งมาอยู่สองเลยอ่ะผมผมให้ข้อมูลนี้แล้วกันเพราะว่าเคยไปทำฟันมาแล้วแบบทำให้ปากชาเลยประสาทมันอยู่บริเวณนี้เยอะมาก
อ๋อ
ประสาทอะอยู่บริเวณนี้เยอะมากเวลาเวลาเราไปถอนฟันแล้วถ้าเกิดว่าถอนรุนแรงเกินไปอ่ะชาเลยริมฝีปาก
ทำไมแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เตือนกู
เตือนมึงอะไรมึงเป็นคนโกงมึงก็ต้อง
กูจำไม่ได้ไง
มึงก็ต้องตามน้ำไปกับกูอย่างนี้อยู่แล้ว
กูพยายามแล้วอ่ะกูพยายามคุณผู้ชมครับผมพยายามแล้วจริงๆครับ
ครับไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างหลังกูทำอย่างนี้มั่งไปเวเฉลยโอ้โหมึงเล่นเก่งว่ะ
แต่ก็โดนโดนโหวตอยู่ดีไง
ที่เหลือเปิดพร้อมกันนะคะ
เลี้ยมฝีปากแล้วก้น
ครับ
สามสองหนึ่งไป
ริมฝีปากไอ้เหี้ยเอ้ยตามหลักการจริงด้วย
อ่า
เหมือนตอนแรกพี่เติ๊ดพูดถูกแล้วอะว่าริมฝีปากน่าจะแบบที่สุด
มันมีไอ้นี่เยอะอ๋อ
มีฟันเยอะ
แต่ไม่นึกเลยก้นไม่นึก
ไม่ใช่มันเส้นประสาท
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีฟันเยอะบ้าบอเลย
อันนี้เขามีทำผลวิจัยอธิบายมาเป็นรูปด้วยค่ะ
ปวดเลย
อุ้ย
อันนี้อ่ามันใกล้เคียงกันมากเลยริมฝีปากกับก้น
เห็นไหมล่ะผมบอกแล้วจุดเสียวของผู้ชาย
ไม่ใช่มันอยู่ในต่อมลูกหมากไม่ได้อยู่ที่แก้มก้น
มันเชื่อมกันมีเส้นประสาทเชื่อมมันอยู่
โปรดนะคะคิดว่าใครเป็นคนโกงนะคะสามสองหนึ่งชี้เลย เฉลยเลยค่ะ
ครับ
เจี๊ย
ครับ
มึงหลอกใช่ไหม
อือฮึ
ที่บอกก้นอยู่ที่สองอ่ะ
ไม่ไม่หรอกกูจำได้อย่างนั้นจริง
อ๋อมึงจะหลอกแล้วยังเป็นคนดีอยู่อีกเหรอ
กูกูไหว้กูไหว้กูสาบานสาบาน
เปิดมาพูดเลยกูเป็นคนโกงอันสั้นๆอยู่อันที่สอง
จริงกูกูจริงๆกูกูจำได้อย่างนั้นจริง กูไม่ใช่คนโกงอะไรกูไม่ใช่คนโกง
หลับตาหลับตานะคะหลับตานะคะ
เดี๋ยวต้องลืมตาแล้ว
คนหลับตานะคะโอเคคนโกงค่ะคนโกงลืมตาขึ้นมาดูคำตอบหน่อยค่ะ
เอาชวนชวนคนโกงคุยหน่อยดิเดี๋ยวก็อ่านโจทย์เงียบๆสบายอยู่คนเดียวอะ
เออ คุยคุยหน่อยพี่หมากพี่หมากยังไง
ไม่มาก
โอเคเรียบร้อยนะคะทุกคนลืมตาขึ้นมาสามสองหนึ่งลืมตาได้เลยค่ะ
เฮ้ยอ่านเร็วจังวะ อ่านเร็วมากอ่ะเป็น
โอ้ยมันสั้น
โอเคข้อนี้โจทย์นะคะจงเรียงลำดับ
อ๋อ
sex spot นะคะที่ทำให้ผู้หญิงถึงจุดสุดยอดมากที่สุดจากน้อยไปหามาก
Sex spot อ่าฮะ อันนี้เราเคยผมเคยทำข้อสอบมาแล้ว
อุ้ยบ่าว่ามา
ถูกสา
ข้อสอบเนี่ยของคืนครูสุขศึกษานี่เล่นกับพี่เติ๊ด
ใช่ไหม อ๋อเออ P spot นี่คือ clitoris เหรอไม่ใช่
อยู่ตรงไหนวะ
นี่เรามอง
P spot ไม่ใช่ clitoris clitoris อยู่ข้างบน
อันนี้เขาเขาผ่ามองข้างๆ
ใช่ใช่ section
P spot นะคะเป็นบริเวณกล้ามเนื้อช่องคลอดแล้วก็ทวารหนักอยู่บริเวณช่วงนั้นจะถึงจุดสุดยอดถ้าเกิดว่าผู้หญิงมีการขมิบเกิดขึ้น
P spot มันก็สามารถถึงจุดจุดยอดได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเอาอะไรยัดเข้าไป
G spot เนี่ยฮิตมาก G spot ฮิตมาก U spot ต้องต้องต้องลึกเข้าไปถึงข้างใน G spot นี่น่าจะน่าจะโดนใจมากเลยน่าจะจี๊ดจี๊ดใจมากเลยนะ G spot น่าจะจี๊ดใจอยู่
น่าจะฮิตสุดนะ น่าจะฮิตน่าจะฮิตสุด
P นี่ดูไม่ค่อยเข้าเขาเลย P
คือถ้าตามหลักการการแบบสมมติว่าเรามีการสอดใส่เกิดขึ้นเนี่ย
น้อยไปมาก
อืม
มันก็จะผ่านทุกจุดเลย
ถูกต้องมันจะ
ยกเว้น O spot
ยกเว้น
No no spot ยกเว้นคุณ
O spot นี่อยู่ในทวารป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ ยกเว้นยกเว้นว่าคุณสอดใส่ในขณะที่คุณเอานิ้วสอดเข้าไปในรูทวารด้วย
อ๋อ double เลย
แล้วแล้วแล้วทำให้มันรู้สึกหนืดหนืด
ก็จะครบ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 ทุก spot
อ่ามันก็จะครบครบทุกจุดทุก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 จุดจะปอด
ครบ spot spot
ครับผม
ไปยังไงวะ
ทำไมอ่ะ
ผมกำลังนึกอยู่ว่าเอาคือ
ก็สอดใส่พร้อมกับนิ้วยัดตูดเข้าไปด้วยไง
คุณเขาลองคิดง่ายๆนะสมมติว่าสอดใส่เข้าไปผ่าน P spot แล้วจะเข้าไปเจอ
ใช่
G spot
จี จี ก่อนถูก
แล้วจุดสุดยอดของมันก็คือ U spot ถูกไหม
คืออยู่ อ๋อ
U spot น่า
เพราะฉะนั้น
อ่าใช่
จะเสียว
เพราะฉะนั้น
ใช่
สุด
เพราะฉะนั้นเราเท่าที่เราเคยรู้มาหลักการคือเอ่อการเข้าไปสุดลำไม่ดีเท่ากับการเข้าไปครึ่งลำ
เหรอ
แล้ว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 ซอย
อ๋อเพราะ
อ่ามันจะโดน G spot ทีที
จะไปกระแทก U spot
อ่ามันมันจะไม่โดน
G มันต้องต้องไอ้นี่อยู่แล้ว
อยู่ก็ไม่ขนาดนั้น
มันจะ
ดิ
งี้เหรอ
ไม่โดนมันจะไม่โดนอยู่ซะทีเดียวมันจะเข้าไปกระตุ้น G เรื่อยๆ
งั้น G ไปขวาสุดครับ
G ไปขวาสุดนะคะ
เชี่ยผิดปะวะป๋ากูจำไม่ได้แล้วว่า
ไม่แล้วไอ้คนเห็นคำตอบเนี่ยมึงเงียบมากเลยนะ
ป๋าไง
ไอ้ป๋า
ผมเงียบอะไรเนี่ย
เอางี้
พูดอยู่เลยเนี่ย
ผมลองนึกภาพ
ต่างคนต่างลองเรียงไหม
ครับ
อ่ะนี่วิธีวิเคราะห์กันแล้วกันมึงเรียงก่อน
ผมเรียงก่อนเลย
เรียงสี่อันเลยนะ
ได้ครับ U O P G ครับ
โกง โกงไอ้โกง
ใจเย็นพี่องเต้ใจเย็น
P G เหรอ
ผมเดา
เดาเพราะอะไรมึงต้องให้เหตุผลด้วยนะ
ไม่รู้
ให้ป๋าลอง
ผมว่า เพราะว่าจะเป็นถ้าเกิดตามตามหลักการที่พี่พี่ฮ่องเต้บอกก็เป็น P O U G เพราะว่าจุด O เนี่ยจะได้จะได้เขาเรียกนะจะจะสำเร็จมากที่สุดก็คือไปพร้อมกันใช่ไหม
P O แปลว่าผิดละป๋าเป็นคนโกง P ไม่น่าใช่หรอกกูว่า P สูงกว่านั้นแต่จะไม่สุด P O U G เว้ย แน่ P O U G ถูกเลยดิ
ไงตันนี่ไอ้หนุ่ม
นม
ก็ได้ยังไง
แก้
แก้อะไรอ่ะ
เรียงไว้ก่อน P O U G แล้วค่อยแก้จากตรงนั้น
ได้
อ่ะ P O G นี่คือของผมนะ ก็ใช่กับผมเรียง
อ๋อต้อง O P
ผมเรียก P O U G
ต้อง
เอาเป็นไง O P U G นะคะ
อันนี้คือของป๋า
O P U G นะ
อันนี้ของผมนะ P O U G แล้วมาดูกันนะ
O P นะ
นะ
ตามนี้เลย
ตามนี้
ครับ
แป๊บนึงนะคะ O P U G นะคะ โอเค
G มันฮิต
อยากเปิดอันไหนก่อนดี
เป็นส่วนที่คนเขาพูดเอา
ใช่
G เอาเปิด G ก่อน
มาดูหวยล็อกก่อน
มั่นใจสุด G นะคะ
G spot
กูว่าผิดเลยแกเลย
อุ้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบว่ะ เสียวจัด
U นี่คือส่วนลึกสุดกูว่ายังไงก็ต้องใช่ตรงนี้แหละเอาเปิด
เนาะ
U ก่อน
บอสอะบอส
ด่านบอส
ลำดับที่สามนะคะ
อุ้ยไง
พี่
O U P G เหรอ
P คือต้น
ต้นทาง
People
P คือต้น
ยูเอะไร
ที่เหลือเปิดพร้อมกันนะคะ
เป็น U เป็นเป็น O U เนี่ยเลย U O
เชี่ยยูไม่น้อยสุดเลยว่ะ
U คือตรงไหนอะ
ข้างในสุดเลย
U ข้างในสุด โอ้ตามที่พี่หมากบอก
เฮ้ยหมากมึง
คือไม่ไม่ไม่ผมผมสลับนิดเดียวของผมเป็น
โอยูป่ะ
ตอนแรกพี่สมัครบอกเป็นอย่างนี้เป๊ะๆเลย
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
ผมเรียงก่อนเลย
เรียงสี่อันเลยนะ
ได้ครับ U O P G ครับ
โกง
เชี่ยหมากแม่งเก่งว่ะ
โอ้จำเฉลยได้
เรื่อง Sex Education นี่ต้องมึงแล้วแหละ
ผมเพิ่งตอบถูกข้อนี้เอง เราไม่ได้
ไม่ได้คนโกงเหรอเนี่ย
ไม่ใช่โกงครับ
ไม่ได้คนโกงครับ
ไอ้เหี้ยแต่พวกเราสับสนนะเว้ย
มากเลย
ตรง P อ่ะ <coughs> เราก็บอกอยู่แล้วว่ามันก็เสียวนะ โดยไม่ต้องสอดใส่ไม่ต้องอะไร ยังจะเอาไว้ด้านแรกนั้นแรกๆงงหมดเลยสัตว์
โอเคชี้เลย คิดว่าใครเป็นคนโกงนะคะสามสองหนึ่งชี้ค่ะ
นี่
นี่
โอเคพี่ป๋าสามเสียง เอกฉันท์สุด
ไอ้ร้ายกาจนักนะ ไม่ต้องเปิดซอง
เปิดพูดมา
มึงโกงหรือเปล่า
ผมไม่ใช่
เฮ้ย
คนปกติ
คนโกงเล่นยากเว้ยโดนจับง่าย
ใช่เปิดเผยตัวแบบกูเลยดีกว่า
แต่ทำให้เลี้ยงผิดอะง่าย
จริง
เพิ่มเติมนะคะ อันนี้อ้างอิงข้อมูลจากศูนย์ตินรีแพทย์แล้วก็เป็นนักเขียนด้วยนะคะ ชื่อว่าแพทย์หญิงชันวลีศรีสุโขค่ะ
ครับสวัสดีครับแพทย์หญิงธนวลีครับ วันนี้ขอบคุณทางกกทนะครับ
ขอบคุณทรด
ท่องเที่ยวไทยอะนะ
มาไงฮะท่องเที่ยวไทย ก็ต้องสสสหรือเปล่า
เออผิดกระทรวงไปหน่อยนึง
ก็ฝากว่าข้อมูลที่ทุกคนเห็นน่าจะเป็นข้อมูลจริงแล้วเพราะว่าตัดต่อมาแล้ว
อืม
ส่วนที่เราพูดพูดกันมันก็มีทั้งผิดและถูก
ใช่
ก็อย่างนี้แหละ
ก็อย่าได้ถือสากันเลย
ความรู้เรา น้อย
หางอึ่งหางอึ่ง
หางอึ่งจะมีแบบที่คล่องแคล่วที่สุดก็น่าจะเป็นฮ่องเต้ในเรื่องของสปอตต่างๆ
ใช่ใช่ใช่จุดนั้นจุดนี้เลี้ยวทางไหน
ต้องวกมาทางกู
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเจอหมด
จบที่กู
ครับ
ไม่เรื่องเรื่องเพศมันเป็นเรื่องของทุกคนนะมันไม่ใช่เรื่องน่าอายไม่ใช่เรื่องดูแบบทะลึ่งตึงตังไปทั้งหมดนะถึงแม้พวกเราจะพูดเล่นกันบ้างแต่ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่คนต้องศึกษาไว้แล้วรู้ไว้เยอะๆก็ดีเลย
เป็นนอมเนาะ
เออ
เราควรจะพูดคุยกันได้อย่างเปิดเผย
ใช่
จริงๆในครอบครัวเนี่ยสำคัญมาก
ใช่เพราะในวงเพื่อนเปิดเผยอยู่แล้ว
ใช่
ส่วนใหญ่สำคัญมันคือในวงครอบครัวแหละที่ทำให้คุณลูกก็สามารถคุยกับคุณแม่ได้คุณพ่อได้ใช่ปะคุย
ป้องกันได้
ยิ่งคุยกันได้เยอะความเสี่ยงก็จะลดลงเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ
คือจะคุณพ่อคุณแม่ที่แบบซื้อถุงยางไว้ให้ลูกสาวนะก็แบบเอ้ยเอาไว้แบบพกไว้อะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่เรื่องทะลึ่งเลย
ใช่
มันเรื่องการป้องกันตัวเองอ่ะถ้าเกิดว่าเขาเกิดจะต้องเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันไม่มีตอนนั้น
What?
เอ้ยอะไรลูก
เปล่านี่ mini heart
อ๋อ
เป็นแม่ที่รักลูกมากนะ
ทันท่วงทีทันท่วงที
ครับ
โอเค
รักลูกแล้วก็อย่าลืมซื้อถุงยางให้ลูกนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา